ให้สายลมช่วยพัดพา ให้ป่าเยียวยาหัวใจ ให้ทะเลช่วยนำพาไป กับการเดินทางครั้งใหม่ไปกับฉัน เธอไม่ต้องกลัวอะไรฉันนั้นจะพาเธอไปช่วยดูแลหัวใจไม่ให้ต้องเจ็บเธอไม่ต้องสนใครใครขอเพียงแค่ก้าวเดินไปไม่ว่าจะเป็นที่ใดฉันอยู่ข้างเธอ
วันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่ควนล้านนะครับ อยู่ที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มากับน้องแบงค์แล้วก็พี่บูมนะครับ ใครยังไม่รู้จักน้องแบงค์เดี๋ยวกลับไปดูในคลิปนี้นะครับ เราจะรู้ว่าน้องแบงค์เป็นใครครับผม ครับสวัสดีครับทรงโจรสนครวันนี้เรามาถึงแล้วกับควนล้าน กำลังจะเดินขึ้นไปกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อุ๊ย ลุย ตอนนี้ก็หกโมงนะครับซัดกันแต่เช้าเลย ไหนผู้ร่วมเดินทางครับขอดูหน้าก่อน นี่น้องแบงค์กับพี่บูมนะครับนี่ผู้พิชิตคนร้ายวันนี้ไป ลุยกัน นี่ครับเราก็ไม่รู้นะ ว่า มันจะเป็นยังไงครับนี่ก็คือจากจุดเริ่มเดินนะ ซ้ายเป็นไงไม่มีทาง โอเคตัน ไป เดินกันต่อ มาถึงก็ขวดกันไปแล้ว ชันนะเริ่ม ไป เดี๋ยวเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าถูกทางกันหรือเปล่านะ ลองกันดู <laughs> ฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย แต่เดี๋ยวคงจะหยุด อ่ะหยุดแล้ว <laughs> นิดหน่อยก็ได้เจอวิวแบบนี้แล้วนะ แบบเปียกๆตามสไตล์ เดินป่าทีไรฝนตกทุกที แต่ฝนตกเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีหมวกสลีแดก กันน้ำลุยไป โอ้ลมเย็นลมเย็น นะครับอากาศ ป่าใต้ที่จริงใจ มักจะมาพร้อมกับฝนเสมอ มีมอสเหมือนกันแต่มันยังไม่เขียวนะ เพราะว่าฝน ตกบ้างไม่ตกบ้างที่นี่แต่ เจอน้องเห็ด ตามขอนไม้แล้ว ครับประจำถิ่นใต้ที่ เราจะต้องเจอเวลาเดินป่า คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง ไปกันต่อ <laughs> นี่ครับ Converse นะครับ มีโบมนี่ใส่ Converse เดินป่าเลยทีเดียว เราเดินกันเน้นเท่ <laughs> ตอนนี้ก็ เดินกันมาได้ หนึ่งโลนะฮะ เหลืออีกสามโลนะครับประมาณ ตอนนี้ระหว่างทางก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น ทางเดินชันไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นป่าอย่างเดียวเลยตอนนี้ ยังไม่เจออะไรที่แบบแปลกตาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ป่านี้เถาวัลย์จะเยอะมากเลยนะ
จะได้จัดของมาถูก
นี่ครับก็ต้องพักก่อนนะเพราะว่า
นัก
ต่อไปก็คืองัดขึ้นยาวๆเลยถามนี่ต้นอะไรครับถ้าใครรู้บอกด้วยนะเนี่ยเหมือนเขาเฉาะเอา
หัวยังนัก
น้ำยางมันไปทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่มี
อืมแต่ตรงนี้ไม่มีแผลแต่ว่ามีน้ำยางไหล ใครรู้ช่วยบอกด้วย <laughs> มากันแบบไม่มีความรู้อะ <laughs> ไม่มีนายพรานมาแบบ บ้านๆเดินกันอย่างเดียว หนึ่งโลผ่านไป เรื่อยๆครับผมก็ โลนึงก็ ยังไม่ทันเหนื่อยเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าฝนตกแล้วมันอับนะครับ อากาศมันจะร้อนชื้นอะไรเงี้ย เนี่ยครับมีเถาวัลย์เห็นไหม พันกันมาเลยสวยมากเลยครับ โอ้สูงเลยตรงนี้ เนี่ยถ้าใครมาก็ต้องผ่านจุดนี้นะครับถ้าเจอแสดงว่ามาถูกแล้ว จุดเช็คอินประจำควนล้าน โอ้ ใช่ ร้อยเดี๋ยวได้ยังครับ
ยังหนึ่งสองสาม
นี่ครับจุดเช็คอินของควนล้าน
ไม่กินไหมเหรอ
อ๋อ อันนี้กินได้ไหมครับตัวนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ก่อนหน้านี้มีต้นที่ใบสีขาวไปขาวจั่วเลย
อืมแต่เป็นอันนี้ใช่ไหมต้นนี้แต่ใบขาว
ต้นนี้เลยใช่
ใครรู้ต้นอะไรช่วยบอกด้วยนะครับ
ธรรมชาติสวยๆ
นี่ครับเห็ดน้อย
ซึ่งถึงกวนน้ำ
เห็ดเป็นแถบเลยเยอะมากสวยงาม นี่ครับสวยงาม โอ้ เขียวไปหมดเลย เราก็ ยังเดินทางกันต่อไป อีกไม่ไกลแล้ว ประมาณสัก สองโลนิดๆครับ เกือบสามโลก็จะถึง ขอให้ขึ้นไปแล้วฝนหยุดสนิท ตอนนี้ฝน หยุดแล้วนะครับแต่ว่ายังมีละอองละอองอยู่นิดหน่อยนะ
ลองดูกันไหม เอออยู่ไหนกันเนี่ยอยู่
ไปกันต่อ
อืม ดูอะไรกันหลังมาเนี่ย
นี่ต้นอะไรต้นจาก
ไม่
ต้นอะไรครับ
ยากเลย
มันมันเหมือนไม้ป่า
ไม่ใช่
<laughs> แต่มันใหญ่นะ
อืมที่ในคลิปที่เรากันแดดอะพี่ที่เราถือขึ้นข้างบนอะ
อ่าใช่ใช่
ไปล้านไหม
เออเออน่าน่าจะใช่
ไม่รู้พี่ลงเป็นกองอยู่เป็นกองเรียบร้อย
นี่คืออะไร
น่าจะเป็นพวกกินเนื้อไม้นั่นแหละลงมา
อืม
ไม่แต่ข้างบนไม่ใช่มียอดไม้นี่หรือว่าจะ
อืม มันมาจากไหน
เออจะมันเป็นที่ทองมันนี้เลย นะ
ใครทำอะไรหกเปล่า
เออ เออคืออะไรอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันแล้วข้างบนก็ไม่ได้มียอดไม้อะไรเนาะ
ฝอยทองไหม
ฝอยทองใครหิวฝอยทอง
เหนื่อย ส่งด้วย เอ๊ะ ฮะ สวย มึงรู้เปล่ามึง
ส่วนมากจะจะอยู่กัน
หมูเถื่อน
อืมมันเป็นไงรถมันดุนนั่นสิ เออ รถมันดุน อืม อ่าหาลูกไม้จริง
ลังลังแตน
อืม
ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าข้างใน ไม่น่ามีแล้ว ถ้ามีน่าจะบินอยู่แถวนี้ ตอนนี้เราก็ หาทางไปก็ถูก กำลังจะ
ไอ้อุ้มของข้าวมันก่อนลุงนี่ยื่นพ้นเลยดิ
กลับไปทางเดิมดู นี่ครับปึ๊บไป
ไอ้สัตว์นี้
ที่เราเดิน
ต่างได้นะ
จะขึ้นขวานะ แต่ว่าเราไม่เห็นทางนี้ น่าจะขึ้นทางนี้มากกว่า บอกเลยว่าเราก็ไม่รู้ทางนะครับ <laughs> มากันแบบ สายลุย ไม่รู้ทางนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ไม่จ่าย
แล้วก็ทางมันไม่ชัดด้วยนะ เพราะว่า ช่วงนี้น่าจะมีกิ่งไม้ล้มหรืออะไรมา ปิดทาง เราก็แค่ตั้งเป้าว่าเราจะขึ้นไป ยอด ก็น่าจะเห็นบริเวณทั้งหมดก็ ใช้วิธีการนี้ในการเดินนะครับ เราน่าจะ บุกเบิกทางใหม่กันมานะ น่าจะไม่ใช่ทางคนเดินประจำนะครับ เพราะว่าจริง จากที่ดูมันจะเป็นทางเดินขึ้นแบบเรื่อยๆ ของเราน่าจะ ทำทางกันเองตอนนี้ ไม่รู้มาถูกควรหรือเปล่า แต่ไปกันก่อน <laughs> ค่อยว่ากัน นี่ตัดสินใจนะครับ ลงมานิดนึงแล้วก็แยกมาอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่ว่า จากที่ปักหมุดก็คือ ควนล้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะ เราก็เลยเลือก เส้นทางที่จะแยกไปทางนู้นได้
มันเป็นทางด้วยเลยพี่เนี่ย
นี่ครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ เราขึ้นมาหาแสงสว่างก่อน แล้ว โห
เจ็ดร้อยห้าสิบห้าเมตรสามโลห้า
นี่ครับ ขวานั้นเป็นทะเลหมอกแบบ ยาวๆเลยนะ ฟิลเหมือนเขาเหม็นเลยตรงนี้ หม้อข้าวหม้อแกงลิงแต่หม้อไม่รู้ไปไหน ใครเอาไปทำกับข้าวไม่รู้ หม้อหาย นี่ครับ จุดด้านบน ของควนล้าน บรรยากาศสดชื่นความสูงประมาณแปดร้อยนิดนะครับตรงนี้ ผมมาด้วยกัน สุดยอดครับดูวิว โอ้น้องแบงค์อยู่นู่นแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวตรงนั้นก็คือ จะเห็นเป็นไอ้นี่นะครับธงชาติไทยอยู่ข้างบนนะ แล้วเดี๋ยวเราเดินกันขึ้นไปดีกว่า โอ้ นี่อันนี้ยังเขียวๆอยู่เลย โอ้สวยงาม นี่ครับเจอแล้ว เพียบเลย เอาข้าวมาแกงลิงนะครับ นี่ครับผมเรามาถึงแล้วควนล้านกับแก๊งสามบอ <laughs> นี่ก็ไม่รู้ดอกอะไรนะครับสวยงามแล้วเนาะเป็นขนๆด้วย ดีเลย เนี่ยครับความสวยงามของธรรมชาตินะถ้าเราเลือกมองก็แค่สิ่งเล็กๆนี้มันก็สวยแล้วนะ และนี่คือบรรยากาศด้านบนของควนล้านนะครับก็จะเป็นลานหินนะครับแล้วก็มีหญ้าขึ้นนะประปรายซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าบางท่านเขาอาจจะเรียกว่าลานหมื่นบุปผาอะไรประมาณนี้นะครับก็ด้านบนนี้จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะครับสวยงามมากแต่วันที่ผมมาก็ฝนตกค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ก็ยังสวยงามอยู่นะก็ช่วงฝนตกเนี่ยเราจะได้บรรยากาศของหมอกของแบบความครึ้มนะแล้วมันก็จะเดินไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีฝนนะก็เป็นความสวยงามอีกแบบครับผม นี่ครับหมอกเริ่มลงมาอีกแล้วนะ โอ้เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วหมอกเริ่มมาแล้ว โอ้ลมแรงมากๆเลยครับตอนนี้ มากันอีกแล้ว ผมว่าสำหรับควนล้านนะครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะเพราะว่าเดินค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็ทางไม่ได้ชันมากครับถ้าเราเลือกทางถูกนะเพราะว่าถ้าเลือกทางผิดจะเป็นทางชันแต่อาจจะเร็วกว่าหน่อยอะไรเงี้ยครับก็อยู่ที่เราเลือกเอานะครับผมว่าก็ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็แนะนำให้มาครับแต่ว่าวันที่ผมมาเนี่ยลมแรงมากๆเลยนะครับคือแบบเสียงลมเข้ากล้องตลอดก็ อาจจะไม่ได้ใช้ฟุตบางฟุตนะครับเพราะว่าพูดไม่รู้เรื่อง ยี่สิบสามมีนานะจะมีทางช้างเผือกนะครับ ขึ้นมาตรงหลังเขานี่นะ เดี๋ยวเราขึ้นมาลุยกันถ่ายรูปกันดีกว่า เห็นนะทุกคนเห็นยอดแหลมๆนี้ไหมนั่นคือยอดเขาเมดนะ โผล่แหลมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละ ก็ตรงนี้นี่ประมาณแปดร้อยกว่าๆนะครับ ตรงนั้นก็คือพันสามนะ ก็ขึ้นไปนิดนึง บรรยากาศคล้ายๆกัน เนี่ยหยดน้ำ ติดกับเจ้ายายแมงมุมนะโอ้โหสวยงามเลยนะ เป็นท่อนๆเลย ดอกไม้บริเวณนี้นะ ก็สวยงาม นะครับ พอวิวเปิดก็จะวิวประมาณนี้เลยนะ นี่ก็เป็นภูเขาอีกลูกนึงนะครับ ก็ อืม วิวเปิดแล้วก็เป็นแบบนี้เลย สำหรับใครที่เหนื่อยจากการทำงานนะครับ และชอบท่องเที่ยวนะ ผมว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ช่วยบำบัดความเหนื่อยของเราได้นะครับ หรืออาจจะเหนื่อยมากขึ้นก็ได้นะครับ ตอนเดินขึ้นมา แต่อย่างน้อยนะครับ ธรรมชาติช่วยบำบัดเราอยู่แล้วนะครับ ผมว่าขึ้นมาให้ธรรมชาติช่วยบำบัดเรา แล้วก็กลับลงไปทำงาน ให้มีแรงสู้กันต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจครับผม แล้วก็ อยากให้ทุกคนลองมานะครับ ควนล้าน มาเป็นดงเลยตรงนี้ เต็มไปหมดนะครับเข้าทางดิน นั้นเลย มาถึงครึ่งแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวเราเดินลงกันแล้วนะ ตอนลงก็ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวไปเจอข้างล่างเลย จุดเช็คอินประจำควนล้านแล้วนะครับ กับเจ้าเถาวัลย์พันปี
อืม มังกรแดนใต้
<laughs> สวยงาม พันขึ้นไปสูงสุดๆโอ้ มันเดี๋ยวมันโยงมาต้นนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยโหยาวไปนู่นเลย
หัวค้อนเลยพี่
อ๋อ ใช่ใช่แสดงว่าสมบูรณ์
ไอ้เมื่อ
หัวค้อนหัวค้อน
ใช่ใช่ถ้าตัวหัวค้อนมันจะแสดงว่าสมบูรณ์หน่อยเนี่ยอุ้ยแต่ไม่ยาวจัง
ไม่ใช่ไอ้ตัววัววัวโคนะมันกินไส้เดือนไม่นาน
อ่า
อ๋ อ
ผมเคยรู้ที่ที่ที่ในกลุ่มไหม
ใช่ใช่
ไม่เน่
นี่ครับเจ้า
เออไม่เน่ไม่เน่
ที่ว่าที่ว่า
ไส้เดือนหัวค้อน
อืม
มันกำลังล่าไส้เดือนอยู่ <laughs>
นี่ตั้งแต่มาเดินมาเดินเจอสัตว์นักล่าครั้งแรก
แต่ยาวอยู่นะตัวนี้ปกติเจอตัวเล็กๆ
ยาวยาว
อืม
ที่มันนวมมันไม่ได้ใช้ฟันกัดนะมันใช้น้ำเหมือกที่ตัวมันนั่นแหละย้อย
เออเออ ย้อยจากข้างนอกเลย
มัน
เออว่าได้มันดูติดเลยนะ
โอ้ยาวแล้วนี่
ย้อยย้อยย้อย
เฮียตัวยาวจังวะ
อืม
ย้อยจากข้างนอกซึ่งมันจะเป็น
โอ้
ยาว
ยาวจากนี่เลยเนี่ยโอ้โห
เพราะว่าย้อยข้างนอกซึ่งไส้เดือนมันจะ
ดูเลย
มันไหลเป็นเหมือกใช่ไหม
นู่นยิกกำลังยิกตัวนู้นนู่นกันมันกำลังไล่ตัวนู้น
อืมอืม
หางมันไม่เอาดูมันไล่ไปไล่ตัวนู้น อืมครบเร็วไอ้เบ้ง
เพราะว่าน้ำเหมือกมันมันย้อยไส้เดือนซึ่งไส้เดือนมันกลายเป็นเหมือกครับผม
นี่ครับล่าแล้วมันนักล่าแล้วเฮ้ยโอ้โหมันไล่มันไล่
อืม เออมันไล่เลย
มันไล่กินไล่กินครับไล่ดูดอยู่
มันจะ มันจะย้อยกลายเป็นเหมือกซึ่งมันจะดูดเหมือกกันเนี่ยเป็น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 อาหาร
ดูครับนี่สารคดีวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอาแล้วมันตอดแล้ว
เรา อืม เราช่วยได้ไม่ได้ต้องปล่อยเป็นตามธรรมชาติ
ใช่ครับธรรมชาติมันก็ต้องกินน่ะ
พวกโลกสวยไม่ได้นะครับ
นี่ครับมันก็เป็นวัฏจักรนี่ครับมันกินแล้ว
เดี๋ยวก็ทำไมไม่ช่วยน้อง
ช่วยไม่ได้ครับเขาก็
ถ้าช่วยน้องพี่ก็ตายเลย
อืม
พี่อดแต่ช่วยน้องเลยมันหยิกด้วยขึ้นนะ
อืม
มันย้อย
เนี่ยก็ตัวยาวเล็กๆนะ
มันใช้น้ำเหมือกมันอะไรย้อย
อืม
แต่ว่าโอ้มันต่อยเอาเรื่อง
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดุนะพี่ ใช่เดือนตัวใหญ่กว่ามันอีกหนา
ใช่
อืม
กว่ามันอีก
ดูดิมันมันเหมือนมันดูดไปเลยอ่ะมันดูดกับตัวไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วเมื่อกี้หางมันไม่เอานะทำไมไม่เอาหางนี่
เนี่ยครับมันทิ้งมันน่าจะ
หางมันทิ้งอ่ะ
มันจะคงกลับมากินไหมอ่ะมัน
เออ
เนี่ยครับมันมันมันแบบมันหุ้มตามตัวเลยอ่ะ
อู้
อืม
อืม
ดูดิมันทับนะครับแล้วมันก็กิน โอ้โห
เพิ่งเคยเห็นแล้วนี่ มันเป็นลายกันนะนี่
อืม
หาดูยากครับไอตัวเนี้ยต้องสมบูรณ์ถึงจะมี
เมื่อกี้ตอนตอนมันเดินยังตอนมันยังไม่จับลายไม่มีเมื่อกี้
ไอหัวค้อนเนี่ย อืมพอมัน
มัน
นั่นน่ะ
ขึ้นขึ้นคล่อมแล้วเป็นลายเลย
มันมัน
ใช่
ใช่ไหมมันมัน
อืม
นั่นน่ะพอขึ้นข้อมันเป็นลายเลยอ่ะ
ย่อยไหมอ่ะ
มันขยายตัวมาตัวตัว
ไม่รู้
เออเนี่ยคุมแล้วคุมแล้ว
ตัวมันเป็นกว่าเดิมอืมคลุม
อืม ตอนแรกก็ไม่ใช่มีลายไหม
อ๋อ
อืมคลุมคลุม
โหนี่มันคุมไปทั้งตัวเลยแล้วมันก็ดูดแน่เลย
ดูด
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ไส้เดือนมันจะย่อยกลายเป็นน้ำเมือกอะพี่แล้วก็
เรียบร้อย
อืม
ไอ้หนอนมันจะดูดน้ำเมือกนั่นนะกินเป็นอาหาร
นี่ครับตัวนี้นะครับนี่มันคุมตามตัวไส้เดือนมันก็ดูด
อืม นั่นมันวนกลับเลยไหมมันดู
อืม
ครับทดลองแยกในทางหนึ่งก็ โอ้ ลงมาข้างล่างแล้วไปทางไหนก็ได้แล้วไม่มีหลงแล้ว ต้นเบ้อเร่อเลย โอ้สวยนะเนี่ย ครับเพื่อที่จะได้ศึกษาเส้นทางในการมาครั้งหน้านะมันจะได้แบบ รู้ว่าเส้นไหนมันเดินยากเดินง่ายนะครับ เพราะเราเทสมาตอนแรกก็เดินแบบ ชันดิ่งขึ้นไปเลย มันก็จะไวแต่ว่าทางนี้มันอ้อมหน่อยแต่ว่าก็เดินง่ายกว่า เนี่ยพอลงมานี่มีแดดนะ นี่ครับยาวเลย วิว นี่ อากาศดี ทางดีมีเซเว่น มันคิดว่าจะให้ขนมมันนะ <laughs> เห็นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แล้วเราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับผู้พิชิต ควนล้าน ก็ เดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ขึ้นไปมาก็ใช้เวลาประมาณทั้งหมดนะประมาณชั่วโมงยี่สิบ ไม่นะไม่นับที่เรานั่งพักกันนะแบบนั่งเล่นอะไรไร้สาระนะก็เดินจริงประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับถึงก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่แค่ เลือกทางให้ถูกถ้าเลือกทางผิดก็จะเจออะไรชันๆหน่อย ก็คือถ้าทางชันก็เร็วแต่เหนื่อยนะครับแต่ว่าทางอ้อมก็เดินเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไกลกว่านิดหน่อย เลือกให้ถูกแล้วกันวันนี้ไปละเจอกันใหม่พีหน้าทรงโจรสนคร